เพิ่งไปเพิ่งมาก็เพิ่งไปนี่
ยัง เฮ้ย น้ำมันหมดแล้วมั้ง
เก็บไม่ทันเลยอะ
เฮ้ยโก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 
ลงมันอยู่ข้างล่างเลย
ไหนวะไอ้นี่นะ
โอ้โห เฮ้ยนั่น เหี้ยรถเยอะโอ้โห เหี้ยแซง
เฮ้ยสูงรถกูสูงรถกูสูงรถกู เย็บใกล้แข็งเลย
นี่นะ คนเชียร์มึงเยอะแยะ
ใครชนะ
นี่คันนี้กูทีละเอียกูทีละเอียแต่ละรอบแค่คัดออกเว้ย
โอ้โห